แตนแตนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะในที่สุดเราก็มีเวลาว่างมานั่งอัด ซึ่งมันว่างแหละแต่เข้าใจว่าแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนี้คือง่วงนอนเก่งมาก วันนี้นะคะเราก็มาย้อน React ตั้งแต่หลังวันที่ เท่าไหร่วะ แป๊บนึงนะ 24เราเรียงผิดวัน ถ้างั้นเราวันนี้เราก็จะมา React สอน CLC นะคะ ซึ่งตอนแรกจะ React วงผู้ชายก่อน ซึ่งพอมาดู อ้าว อ๋อ สอนคำก่อน <laughs> ขอโทษจริงๆ ลืมดูวันนะคะอันนี้ก็เป็นแบบ ไอ้นั้นหรือเปล่า cover หรือ solo ชื่อเพลงว่า RUN ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ คือเห็นสอน cover ก็โอเค ถ้างั้นเราไปดูเพลง RUN จากสอน CLC กันได้เลย Let's go ซึ่งสอนก็เป็นคนไทยนะ นี่คนไทยที่อยู่วงค่ายคิวบ อยู่ค่ายเดียวกับมินนี่ อยู่ค่ายเดียวกัน น่าจะแต่งใหม่แล้วมั้ง หรือเปล่า ถ่าย feel แบบ ยังไงอะเป็น story แบบเรื่องราว เสียงสอนเพราะนะ แต่เข้าใจแหละค่ายแบบ นั่นแหละค่ายแบบ อย่างนั้นอะ ทุกคนก็รู้ว่าค่ายนี้เป็นไง น้องซอนโฮยังไม่ได้เดย์เลยนะ เอาดีๆ กี่ปีแล้วอะน้องซอนโฮอะ จนตอนนี้ จีฮุน2 ปีไปแล้ว ที่เป็นศิลปินเดี่ยว ศิลปินวงอีกปีครึ่ง 3 ปี 4 ปีแล้วอะซอนโฮยังไม่ได้เดย์เลย สงสารน้องมาก ค่ายดองเก่งมาก CLC ก็โดนดองนะวงค่ายเนี้ยดองวงนี้ด้วยนะ ไม่ได้แค่น้องซอนโฮนะ นี่ก็ CLC ก็โดนดอง แต่ได้ CLC เป็นวงที่มีศักยภาพอีกวงหนึ่ง คือเพลงแรกๆติดหูมากนี่ชอบมาก หลังๆก็ติดหูนะ แต่มันไม่ค่อยติดหูเท่ากับเพลงแรกๆอ่ะ แต่เสียงสอนเพราะมาก สวยว่ะ เออตามจริงจะย้อมสีผมอยากย้อม แต่แบบกลัวผมเสียก็เลยไม่ย้อม งงปะ เนี่ยคืออยากย้อมสีแบบกัดสีประมาณสอนเลยแล้วค่อยไปลงสี คือ ไม่ได้กัดทั้งหัวนะกัดแค่ข้างหน้าแบบเหมือนเจนนี่อ่ะ feel เจนนี่ไปเลย ถ้ากัดทั้งหัวจริงๆก็ไม่รู้จะลงสีอะไรอ่ะ ก็เลยแบบกัดแค่ข้างหน้า แต่ไม่รู้จะได้ทำตอนไหนนะ วันนี้เพิ่งเสียตังค์ไป ฟังสบายอ่ะ ฟังแล้วคุยกับเพื่อนเมาส์กับเพื่อน สอนมี feel เป็นเด็กฝรั่งไปเลยอ่ะ บางทีฉันก็แบบดูว่าแบบ สอนคนไทยจริงปะวะ แต่แบบไม่คือมองแล้วมัน feel ฝรั่งอ่ะ ไปเพลง Lonely Lonely ละ เดี๋ยวนี้ฉันติดเพลงนี้มาก พอฉันชอบ มีความเป็นแบบ เอ้า เป็น story มีความเป็น story สนุก ฟังสบายฟังแบบสบายสบายหูเลิศ นะ คือแบบ พออ่ะมันพออ่ะแม่ต้องให้นะ จริง ที่ฉันมีความคิดว่าสอนคนไทยจริงเพราะว่าตอนบางทีนะที่แบบพอเราสอนย้อมผมอย่างเงี้ยฉันแบบสอนคนไทยจริงว่าคือสอนดูเป็นเด็กฝรั่งอ่ะดูลุคพี่สอนคือแบบ ฝรั่งอะแม่ จริงนะ นะคะสำหรับช่องทางการติดตามของ พี่สอนนะคะเราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะน่าจะเป็นช่องทางการติดตามของ CLC แต่ถ้าเจอของ ถ้าเจอของพี่สอนก็อาจจะเอามาใส่ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องPEACHWINKด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย